เก้า อาหารไทยที่ตั้งชื่อไม่ตรงกับความเป็นจริง ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เชื่อได้เลยว่าคงมีหลายคนสงสัยว่าทำไมอาหารไทยของเราถึงตั้งชื่อไม่ตรงกับที่มา อย่างเช่น ทำไมซีอิ๊วขาวถึงมีสีดำ ขนมโตเกียวมาจากญี่ปุ่นเหรอ หรือขนมจีนเป็นของจีนใช่หรือไม่ ถ้าคุณเคยสงสัยเกี่ยวกับชื่ออาหารทั้งหลายเหล่านี้แล้วล่ะก็ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับคำตอบกัน หนึ่ง ซีอิ๊วขาวทำไมถึงมีสีดำ โดยปกติแล้วการหมักถั่วเหลืองน้ำซีอิ๊วที่ได้ก็จะเป็นสีดำ แต่น้ำซีอิ๊วขาวจะมีความใสกว่าซีอิ๊วดำ เวลาเหยาะใส่อาหารต่างๆ จึงไม่ค่อยทำให้อาหารเปลี่ยนสีไปมากนัก ต่างจากซีอิ๊วดำที่เวลาเหยาะใส่ไปแล้วก็แทบจะเป็นสีดำทันที และนั่นก็คือสาเหตุของชื่อซีอิ๊วขาวนั่นเอง สอง ขนมจีนที่ไม่ใช่ขนมและก็ไม่ใช่ของประเทศจีน หลายคนอาจสงสัยแล้วทำไมมันถึงกลายเป็นขนมจีนไปได้ ข้อสันนิษฐานที่ชัดเจนที่สุดคือ ขนมจีนน่าจะมาจากภาษามอญ โดยคนมอญจะเรียกขนมจีนกันว่า ขนมจีน โดยคำว่าขนมแปลว่าจับเป็นกลุ่มก้อน ก่อตัว สร้าง ส่วนจีนแปลว่าทำให้สุกสองครั้ง คือเส้นที่ทำจากแป้งที่ทำให้สุกถึงสองหน สุกครั้งที่หนึ่งคือตอนต้มแป้ง สุกครั้งที่สองคือตอนโรยเส้นใส่ในน้ำเดือด สาม ขนมโตเกียวที่ไม่มีขายในโตเกียว เชื่อเลยว่าคุณผู้ชมต้องคิดว่ามันเป็นขนมของญี่ปุ่นแน่ๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลย ข้อสันนิษฐานคือขนมโตเกียวน่าจะมีรากฐานมาจากขนมดั้งเดิมในญี่ปุ่น และเมื่อถูกนำมาเผยแพร่ในประเทศไทย กลายเป็นว่าได้มีการดัดแปลงไปเรื่อยๆ และมีการตั้งชื่อว่าขนมโตเกียวให้มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นนั่นเอง สี่ ข้าวซอยที่ไม่ใช่ข้าว มีสองข้อสันนิษฐานถึงที่มาของชื่อข้าวซอย ข้อแรกก็คือมาจากกรรมวิธีในการทำเส้น ด้วยการนำแป้งข้าวสาลี ไข่ เกลือ น้ำ มาผสมกันและนวดกันจนเข้าที่ แล้วกดรีดให้เป็นแผ่น และหลังจากนั้นก็เอามีดมาซอยแผ่นแป้งให้เป็นเส้นๆ เหมือนกับเอาข้าวที่กลายเป็นแป้งมาซอยจนกลายเป็นข้าวซอย ส่วนข้อสันนิษฐานอีกหนึ่งข้อคือข้าวซอยเป็นอาหารของชาวเมียนมาที่เรียกว่าคอสแวร์ และถูกเรียกเพี้ยนจนมาเป็นข้าวซอยในที่สุด ห้า ส้มตำ แต่ไม่ได้เอาส้มมาตำ แต่ทำไมถึงเป็นมะละกอ ส้มตำถือได้ว่าเป็นอาหารยอดฮิต ข้อสันนิษฐานถึงที่มามาจากทางภาคอีสาน ซึ่งคำว่าส้มเป็นภาษาถิ่นที่หมายถึงรสเปรี้ยว ส่วนตำคือการตำแบบที่เราเข้าใจ ดังนั้นคำว่าส้มตำจึงหมายถึงการตำอาหารให้มีรสเปรี้ยว ซึ่งมะละกอดิบก็ถือเป็นตัวเลือกอันดับแรกในการหยิบมาตำให้มีรสเปรี้ยว ส่วนอาหารชนิดอื่นๆที่เชื่อมโยงกับคำว่าส้มกับรสเปรี้ยวก็ได้แก่ แกงส้ม ปลาส้ม หมูส้ม หก ข้าวผัดอเมริกัน แต่ไม่ใช่ของอเมริกา ข้าวผัดอเมริกันถูกคิดค้นโดยคุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ เจ้าของนามปากกา นิตยานาตยสุนทร ตั้งแต่ที่เธอทำงานเป็นผู้จัดการภัตตาคารในสนามบินดอนเมือง โดยวันดังกล่าวก็ได้มีสายการบินหนึ่งยกเลิกอาหารที่สั่งจองเอาไว้ ทำให้มีอาหารเช้าแบบอเมริกันที่ประกอบไปด้วย ไข่ดาว แฮม ไส้กรอก เหลือเป็นจำนวนมาก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียของ คุณหญิงจึงนำอาหารเหล่านั้นมาประกอบกับข้าวผัดที่เตรียมเอาไว้ จนมีนายทหารอเมริกันมาเห็นและถามถึงเมนูข้าวผัดนี้ เธอจึงตั้งชื่อมันว่าข้าวผัดอเมริกัน เจ็ด ทำไมเรียกพริกเกลือ ทั้งๆที่มีน้ำตาลอยู่เพียบ เหตุผลของข้อนี้ก็คงต้องย้อนไปในสมัยก่อน ที่เครื่องจิ้มผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวจะมีแค่พริกและเกลือเท่านั้น ไม่ได้ใส่น้ำตาล เพราะการผลิตน้ำตาลได้เกิดขึ้นมาในภายหลัง และเมื่อน้ำตาลแพร่หลายมากขึ้น คนยุคใหม่ต่างก็ติดน้ำตาล จึงมีการใส่น้ำตาลเติมน้ำตาลลงไปในพริกกับเกลือ เพื่อให้มีรสหวานเป็นตัวนำ แต่ก็ยังคงเรียกว่าพริกเกลืออยู่เหมือนเดิมนั่นเอง แปด ลอดช่องสิงคโปร์ แต่ไม่ใช่ของสิงคโปร์ ลอดช่องถือได้ว่าเป็นขนมไทยแท้มาแต่โบราณ ซึ่งมีความแตกต่างจากลอดช่องสิงคโปร์เล็กน้อย ในเรื่องของวัตถุดิบและกรรมวิธีการทำ แต่ถึงอย่างนั้น ลอดช่องสิงคโปร์ก็ไม่ได้มาจากสิงคโปร์แต่อย่างใด เพราะมันก็มาจากสถานที่ที่ร้านขายลอดช่องตั้งอยู่ นั่นก็คือหน้าโรงภาพยนตร์สิงคโปร์ หรือโรงหนังเฉลิมบุรี บนถนนเยาวราชนั่นเอง เก้า ไข่เยี่ยวม้า แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเยี่ยวม้าแต่อย่างใด ไข่เยี่ยวม้าอาจอ้างอิงไปถึงตำนานเรื่องเล่าของจีน เกี่ยวกับชาวนาที่พบไข่เป็ดถูกฝังอยู่ในแกบและฟาง ที่ใช้กบมูลม้ามานานหลายเดือนโดยที่ไม่เน่าเสีย แถมยังมีรสชาติดีอีกด้วย แต่ในความจริงแล้วชาวจีนก็ไม่ได้เรียกมันว่าไข่เยี่ยวม้า ส่วนที่คนไทยเรียกแบบนี้ อาจเป็นเพราะสีของไข่แดงเป็นสีขี้ม้า และมีกลิ่นแอมโมเนียที่เหมือนกับฉี่ เพราะเหตุนี้เราจึงเรียกมันว่าไข่เยี่ยวม้า เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเก้าอาหารไทยที่ตั้งชื่อไม่ตรงกับความจริง คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป แล้วถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ